บีบเข้ามาบีบเข้ามา
ก็แบบว่าสูสีครับแต่ว่าวัดกันที่จังหวะครับแล้วก็เข้ามาเจอรอบนี้รอบชิงชนะเลิศเพราะว่าก็ทุกคนแบบเก่งมากๆครับแล้วก็ประมาทไม่ได้ครับสูสีมากๆ เกมที่แล้วเหมือนเรายังไม่ได้ซ้อมด้วยกันครับแล้วก็ต่างคนต่างเล่นแต่พอแบบ เวลาผ่านไปทุกคนได้ซึมซับ กันและกันก็เลยเข้าใจกันมากขึ้นครับ อันนี้บอลเขาซ้อมกันบ่อยมากครับคือความเข้าใจเขาเลย ใช่ครับบอลเขาเข้าใจกัน
ครับสวัสดีครับไอดอลลีกครับนำท่านผู้ชมเข้าสู่การแข่งขันครับผู้ชิงชนะเลิศนะ
สำหรับจังหวะนี้ครับเป็นทางด้านเจ้าบาสลุงสว่างแล้วลองยกให้
แล้วก็
โอ้โหไม่ได้ครับมาสำหรับจังหวะสุดท้ายครับโอ้โหนี่ครับแป้งฝุ่นครับโอ้โห แล้วลงมาแล้วครับกัปตันทีมครับ
เมื่อกี้กระโดดเทคเลยนะบางนานเนี่ยดูครับ โอ้ดูครับแล้ว โอ้โห
ไม่คิดเลยครับถ้าจะโดนถ้าโดนนี่จะไปมุมไหนครับ
ดูครับ
นี่ครับ
แล้วดูเทคสุดตัวเลยอ่ะ
เจ ตัวเป้า ตัวเป้าเลย ฟุก ปีกซ้าย
ครับดูครับมาไปไม่ผ่านลิเกสี่ไปแย่งกันเองครับยังได้อยู่อาร์ติอาร์ตครับไหลมาตรงกลางครับทางด้านคุณฟุกว่ายังไงปล่อยบอลตกพื้นระวังกันด้วยโอ้ยังได้อยู่แล้วแก้ไขมาสวนขึ้นมาเลยทีเดียวสำหรับทางด้านคุณบาสรุ่งสว่างสับรอกไปหนึ่งทีเข้าซ้ายแล้วไหล แล้วก็
เรียบ
เรียบ เอ้ย
ครึ่งแรกก็ยังรู้สึกว่าบี้กันในแดนกลางเยอะนะครับก็ยังสูสีกันอยู่ครับยังมองไม่ออกเหมือนกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะครับโหคู่แข่งนี้บอกเลยว่าหินทุกตัวทุกตำแหน่งครับรู้สึกว่าเขาทีมเวิร์กดีมากครับก็ต้องสู้กันต่อไปครับ
จะยิงแล้วมันยิงมันก็เหมือนยิงทิ้งขว้างไปเงี้ยไม่มีประโยชน์เลย มันเล่น 1-2 ไม่มีชิง
ซาร่านี่หว่า กูไปมาไหนวะเนี่ยซาร่า
ดูแล้วเงินไม่เข้า
ดูแล้วเงินไม่เข้า
ดูแล้วเงินไม่เข้าบัญชีแล้วก็เรียก
เรียก
โล
โก มอสว่ายังไงแม่มอสให้ออกมาแต่จะกลับขวาจับมาแล้วก็ตรงนี้
เฮ้ย
แล้วก็
เรียบเฮ้ย
ไอ้ท็อป
บัตรซบ
ไอ้ท็อป
โอ้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ชนขาดไอ้จิ๊บหายไปได้ไง ไอ้จี้ชนขาดอีโดนสามเสาแล้วไอ้เหี้ยจะครบเดือนแล้ว โอ้ย
ชัวร์
ลูกนี้โกเซฟได้ที่วิ่งเข้าเลย
ตัวจะมาอะไรเลย
อะไร ขานปะ ข้าม คานไปเถอะ
ข่าวด้านหลังครับระวังบอลด้วยนะจ๊ะ
เฮ้ย แล้วจบเลยครับแบบนี้ครับ
เป็นทางด้าน
อาร์ติสยามาเรียนครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
โอ้โหเนี่ยแหละครับ
นี่ทุกคนดีมาก ดีมากครับ สุดยอด
เรามาไกลแล้วเรามาไกลแล้วเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดีทุกคนดีทุกคน
ยิงแล้วไม่เป็นไรไม่มีใครผิดพลาด
ดีทุกคนครับดีทุกคน เยี่ยมเยี่ยม อ้าวดีใจด้วยเยี่ยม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  ดีใจครับดีใจครับดีใจครับเยี่ยม
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มันมากครับมากครับพี่สนุกครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
เล่นดีมากเลยพี่ขอบคุณมากครับ สุดยอดมากครับเฮ้ยโอ้โหทำไมคนนี้ยิงคมมากเลยโอ้โห
เข้ารอบว่ะ
โอ้โห รู้สึกโล่งมากครับ แล้วก็จริงๆ ตั้งใจไว้แล้วว่าอยากจะเข้ารอบให้ได้ แล้วก็เข้ารอบได้จริงๆครับวันนี้ ก็พี่ๆทีมลิเกก็เล่นกันดีมากๆครับ ก็ ยังไงมีโอกาสไว้เตะเล่นกันข้างนอกนะครับพี่ๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับพี่ๆ ขอบคุณครับ